สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงฟุตบอลโลก 2022 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์กันดีกว่าทุกคน เราได้เคยพูดไปแล้วถูกไหมว่า เฮ้ย ไอ้ฟุตบอลโลกในครั้งนี้เนี่ยมันใช้งบจัดเยอะมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ 220 billion ดอลลาร์นะครับผมหรือ 220,000 ล้านดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ 8 ล้านล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ 8 ล้านนะครับผม 8 ล้านแล้วก็เติมล้านไปอีกทีนะครับผม 8 ล้าน 1 ล้านครั้งนะครับ มันเยอะขนาดนั้นเลยนะครับผมมันเยอะมากๆ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเทียบกับบอลโลกในคราวก่อนอย่างบอลโลก 2018 เนี่ยนะครับใช้เงินจัดเนี่ยสูงกว่าเกือบๆ 20 เท่าเลยนะครับ เทียบไปกับบอลโลกในแบบปี 2010 เนี่ยใช้เงินจัดมากกว่า 61 เท่านะครับ ถือได้ว่าเป็นบอลโลกที่แพงที่สุดเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะค่าเงินเปลี่ยนไปหรือเปล่าจริงๆ มันไม่ใช่นะครับ ค่าเงินเปลี่ยนมันนิดเดียวเท่านั้นเอง มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับผมสิ่งที่มันเยอะเนี่ยคือเงินที่กาตาร์มียังหากครับ ประเทศมันรวยอ่ะทำยังไงได้ว่าคนมันรวยนะครับผมและแน่นอนแหละกาตาร์เองอ่ะไม่ใช่ประเทศที่แบบโด่งดังจากฟุตบอลนะถูกไหมเพราะฉะนั้นการจะเป็นเจ้าภาพบอลโลกอ่ะเขาต้องสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมามากมายเลย นั่นเลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องใช้เงินมากมายมหาศาลขนาดนี้ แต่เราก็คงจะงงสิวะว่าแบบเฮ้ย8ล้านล้านบาทนะเว้ยเงินนี้แม่งแบบสร้างแบบประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งขึ้นมาได้เลยด้วยซ้ำไปอ่ะคือมันแบบเยอะขนาดนั้นนะ8ล้านล้านอ่ะทุกคนคือเยอะยิ่งกว่างบประมาณประเทศไทยแบบคูณ2อ่ะยังไม่เท่าเลยนะครับมันเยอะมากๆแบบไม่รู้จะนับยังไงแล้ว8ล้านล้านมันเยอะแบบโอ้ my god มันเยอะอะไรขนาดนั้น แต่วันนี้แหละเราก็คงจะสงสัยสิวะว่าเงินจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาแจกแจงให้ฟังนะครับว่าใน 220,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับสร้างสนามนั่นเองนะครับผมโดยงบสร้างสนามเนี่ยอยู่ที่ 48,000 ล้านดอลลาร์ครับ 48,000 ล้านดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เท่ากับ1,800,000 ล้านบาทนะครับผม1,800,000 ล้านคืออะไร1ล้านล้านเอาง่ายๆ 1.8 ล้านล้านนะครับผมก็เกือบครึ่งงบประมาณประเทศไทยแล้วเอามาสร้างสนามนะครับสร้างสนามตรงนี้เองเนี่ยประกอบไปด้วย 12 สนามที่มีแอร์อยู่ภายในสนามด้วยเพราะว่าประเทศเขาร้อนไงนักเตะจะได้เตะกันแบบอุ้ยสบายตัวไม่ต้องร้อนเท่าไหร่เลยก็เลยใส่แอร์แม่งไปข้างในเลยนะครับก็ไฮโซหรูหราหมาเห่าเป็นอย่างมากจัดไป 1.8 ล้านล้านบาทนะครับต่อจากนั้นเองนะครับผมจะมีการสร้าง Facility ให้กับแฟนฟุตบอลแล้วก็รวมไปถึงนักเตะด้วย Facility อื่นๆเนี่ยมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่รอของแฟนบอลนะครับหรือรวมไปถึงสนามซ้อมนู่นนี่นั่นอะไรก็จะรวมไปตรงนี้นะครับอยู่ที่77 billion นะครับผมหรือ 77,000 ล้านบาทนะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับผมก็ 2.8 ล้านล้านบาทนะครับเกือบ 2.9 ล้านล้านน่ะก็เรียกง่ายๆว่าตีซะ 2.9 ล้านล้านเลยก็ได้นะครับ2ล้าน9แสนล้านบาทนะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับไปกันต่อนะครับผมกาตาร์เองต้องอัปเกรดพวก transportation ของประเทศตัวเองด้วยการเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายต่างๆรถไฟถนนหนทางต่างๆเนี่ยเพื่อให้รองรับกับผู้คนมากมายที่จะมาดูบอลโลกในคราวนี้นะครับก็ใช้เงินไป50 billion นะครับในการที่จะอัปเกรด transportation การเดินทางในประเทศคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็ 50,000 ล้านดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบเกือบเท่ากับไอ้งบสร้างสนามนั่นแหละก็อยู่ที่ 1.8 ล้านล้านบาทนะครับผมเยอะมากๆจริงๆต่อจากงบในการที่จะเอามาในการอัปเกรด infrastructure พวกแบบ transportation ต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังมีการสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาด้วยชื่อเมืองว่าลูเซลนะครับเมืองเมืองนี้ใช้เงินสร้างไปทั้งหมด 45,000 ล้านดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 1.6 ล้านล้านบาทกับ 1.7 ล้านล้านนั่นเองนี่แหละคืองบทั้งหมดที่เอามาแจกแจงจาก220 billion หรือว่า 220,000 ล้านก็ตีเป็นการสร้างสนามใหม่นะครับสร้าง facility สำหรับฟุตบอลแฟนบอลต่างๆแล้วก็อัปเกรดการเดินทางแล้วก็รวมไปถึงสร้างเมืองใหม่อย่างลูเซลด้วยนั่นเองก็รวมเป็นงบของการจัดบอลโลกในคราวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่รวยมากๆคือแบบตอนแรกอ่ะจะจัดบอลโลกอ่ะแต่ไม่มี facility อะไรจะจัดได้เลยอ้าวจัดมานะครับผมถ้าจะให้จัดเนี่ยเดี๋ยวสร้างทุกอย่างใหม่ให้หมดเลยนะครับกาตาร์ก็จัดไปเลยนะครับผมลงทุนมากมายมหาศาลมากๆทุกคนเองเนี่ยแฟนบอลหลายๆคนบอกว่าแบบเฮ้ยมันไม่สมควรไม่เหมาะสมเลยแต่เนี้ยก็อันนี้ก็นานาจิตตังนะถูกไหมมันไม่สามารถไประบุได้แต่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ